สวัสดีค่ะ รายการ Wherever You Are วันนี้นะคะ พามาสามชุกตลาด100 ปีค่ะ ตามเรามาเลยค่ะ
ที่ตลาดสามชุกนะครับ เป็นตลาดห้องแถวไม้สองชั้นขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำสุพรรณบุรี หรือที่เรียกว่าแม่น้ำท่าจีนนั่นแหละครับ ย้อนอดีตกลับไปนะครับ ในยุคสมัยที่ตลาดสามชุกเฟื่องฟู ยุคนั้นนะครับ ชาวบ้านนะครับจะนำของพื้นเมืองมาแลกเปลี่ยนซื้อขายให้กับพ่อค้าที่เป็นชาวเรือ จึงถือว่าเป็นแหล่งค้าขายที่สำคัญในสมัยนั้นเลยล่ะครับ ส่วนเสน่ห์การมาเยี่ยมชมตลาดสามชุกก็คือ การได้มาเดินดูความคลาสสิกและความเก่าแก่ของบ้านไม้อายุนับร้อยร้อยปีนี่แหละครับ รวมไปถึงเรื่องของกินที่อร่อยๆ ซึ่งมีให้ชิมตลอดทางกันเลยทีเดียว ตลาดสามชุกนะครับ จะมีซอยทั้งหมดด้วยกันอยู่ 4 ซอย โดยแต่ละซอยนะครับจะมีร้านค้านะครับที่น่าสนใจแตกต่างกันออกไป งั้นเดี๋ยวเราให้คุณปุ๊กนะครับ พาไปชมกันเลยดีกว่า
มีกรอบสามสีค่ะ
อันนี้เป็นเมนมค่ะเป็นเมโบราณ
ตังเมโบราณค่ะท่านผู้ชม อยากจะบอกว่าอันนี้เนี่ยกินตั้งแต่สมัยเป็นเด็กค่ะ ตังเมไม้ มีแต่ตอนเป็นเด็กเท่านั้นเนาะแสดงว่า พูดแล้วปุ๊บอายุมาเลยค่ะ พอเห็นว่าตังเมโบราณ อมยิ้ม ของโบราณค่ะ เห็นมาตั้งแต่เล็กเลยค่ะ ชอบตื่นเต้น ของเล่นสังกะสีค่ะท่านผู้ชมแล้วหมุนด้วยเขาบอก ไม่แพงด้วยค่ะ
ดูคุณปุ๊กนะครับจะสนุกสนานกับการได้เจอของเล่นในวัยเด็ก แต่ว่าคงจะนานมาแล้วล่ะครับไอ้วัยเด็กของเธอเนี่ย
โอ้โหเหรอ เอาหมุนไม่ได้ค่ะกระปุกออมสิน เดี๋ยวเราแวะดื่มน้ำสักครู่นะคะท่านผู้ชมน้ำตาลสดค่ะใส่กระบอกไม้ไผ่ด้วยช่วยลดโลกร้อนได้อย่างดีทีเดียวเลยค่ะชิมนะคะ หอมหวานชื่นใจ
นั่นแน่ เหมือนจะเป็นจุดมุ่งหมายในการมาในครั้งนี้เลยนะครับคุณปุ๊ก
ที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องน้ำพริกด้วยนะคะ อันนี้น้ำพริกนรกใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นน้ำพริกนรกปลาค่ะ
อันนี้ทำ น้ำพริกนรกปะอันนี้ทำเองเลยปะคะ
ทำเองค่ะน้ำพริกสินค้าทุกอย่างทำเองทุกอย่าง เป็นสินค้าโอท็อป
อ๋อ อันนี้อะคะเหมือนกัน
ถ้าอันนี้เป็นนรกแมงดา
อ๋อมีแมงดา
จะรสชาติเหมือนกันแต่ว่ามีกลิ่นแมงดา
ไม่แข็งกรอบนุ่มจ้ะ
มีกรอบสุดเขาเองเลยค่ะ มีกรอบสับปะรด เจ้าแรกและเจ้าเดียวด้วยใช่ไหมคะ
อย่าเอาอันนี้ให้ไปทาน
อร่อยอ่ะ
และมาที่ตลาดร้อยปีทั้งทีนะครับต้องไม่ลืมแวะมาที่นี่ครับ พิพิธภัณฑ์บ้านขุนจำนงจีนารักษ์
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บ้านขุนจำนงค่ะด้านล่างนะคะจะบอกเรื่องราวของตลาดสามชุกหมดเลยค่ะ โอ้ดูบันไดและราวไม้นะคะเก่าแก่กันมากเลยทีเดียว โอ้ ยังกับพิพิธภัณฑ์สมัยก่อนเลยค่ะ มีข้าวของเครื่องใช้ที่ใช้ตั้งแต่สมัยท่านขุนจำนงเลยค่ะตอนนี้เนี่ยมาดูกันนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นม้านั่งต่างๆ แล้วก็แม้แต่รูปภาพจะสังเกตได้ว่าเก่าแก่จริงๆค่ะ อยากจะบอกว่าอยากให้คนมาเที่ยวชมเยอะๆยังไงก็ขอบคุณน้องแชมป์มากเลยนะคะที่อุตส่าห์พาพี่เดินทัวร์ทั้งหมดในนี้แล้วก็ขอบคุณที่เอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆและได้ความรู้ให้กับทางเราด้วยขอบคุณมากๆเลยจ้ะสวัสดีจ้าขอบคุณค่ะ เหนื่อยๆแบบนี้นะคะต้องแวะค่ะร้านกาแฟท่าเรือส่งสมคำล่ำลือจริงๆค่ะที่เขาว่าตลาดมีชีวิตพิพิธภัณฑ์มีชีวาค่ะ
เป็นยังไงล่ะครับ ตลาดสามชุกยังคงอนุรักษ์ความเป็นตลาดโบราณไว้ได้อย่างเหนียวแน่น แต่เดี๋ยวคงต้องให้คุณปุ๊กได้ไปเช็คอินพักผ่อนกับโรงแรมเซ็นเตอร์พอยต์ประตูน้ำที่เขาว่ากันว่า โรงแรมนี้นะครับมีความสะดวกสบายที่คุณคาดไม่ถึงเลยล่ะครับ